สวัสดีครับ ผมนายชัยสิทธิ์จากบริษัท codemobiles นะครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการ debug นะครับ แล้วก็การรันแบบผ่าน จี ยู ไอ นะครับ ก็เบื้องต้นก่อนนะครับ จริงๆผมมีทดลองละบนเครื่อง Mac นะครับ ซึ่งผมเซตไปเรียบร้อยแล้ว ผมก็เลย เอ๊ะ อย่างนี้เดี๋ยวลองทำบนเครื่อง Windows แล้วกัน จะได้เห็นภาพแบบสดๆเลยนะครับ ก็เบื้องต้นก่อนนะครับ ความหมายของผมคือการที่เราจะรันเจ้าตัว Workshop เราสมมตินี่คือ Workshop ผมใช่ไหมครับ โดยปกติเนี่ยผมเคยบอกไปแล้วว่าถ้าเกิดเราต้องการจะรัน Source code ใช่ไหมครับ เราก็จะพิมพ์ว่า go run แล้วก็ตามด้วยชื่อไฟล์นะครับ ในเคสนี้ผมต้อง ซี ดี ไปก่อนเนอะนะครับผมอาจจะใช้วิธีการนี้ก็ได้ครับ คลิกขวาตรงนี้นะครับ แล้วก็ เลือกคำว่า open in นะครับ integrated นะครับมันก็ได้วิ่งมาที่โฟลเดอร์นี้เลย แล้วก็ go แล้วก็ run แล้วก็ตามด้วยไฟล์นะครับ enter ก็อันนี้ก็จะเป็นการ run แบบที่ ต้องพิมพ์นะครับ แต่ถ้าเกิดเราต้องการจะ run แบบที่ไม่ต้องพิมพ์นะครับ ก็คือกดปุ่มนะครับ จะเห็นปุ่มนี้อยู่นะครับ รวมถึงต้องการให้มันสามารถ break point แล้วก็ debug ได้ง่ายๆทำยังไงก็ลองเลยครับ ก็กดมาที่ตัวปุ่มนี้ครับ เราต้องกดอย่างนี้นะครับ ปึ้ง พอกดปุ๊บเนี่ยมันจะขอเราติดตั้งอะไรบางอย่าง เราต้องกดติดตั้งก่อนนะครับ ก็กระบวนการนี้ก็ปล่อยมันสักแป๊บหนึ่งนะครับ มันก็จะส่งผลทำให้เราเราเริ่มที่จะรันแล้วก็ debug ได้นะครับ ก็เบื้องต้นก่อนนะครับ ก็รอแป๊บหนึ่งตรงนี้ครับ ไม่นานมากนะครับ แต่ไอ้เครื่องคอมพิวเตอร์ที่ผมรีโมทไปเนี่ยอาจจะช้านิดนึงนะครับ จริงๆมันแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนะครับ ก็ มันเป็นเครื่องที่เร็วมากมาย คราวนี้ระหว่างรอนะครับ เดี๋ยวพอมันขึ้น successful ตรงบริเวณนี้นะครับ เราก็สามารถกดปุ่ม run ได้ทันทีเลยนะครับ ก็ตอนนี้ก็ <coughs> รอเพียงแค่มันติดตั้งอย่างเดียวนะครับ ก็โอเคใกล้มาอย่าง ก็ระหว่างรอนะครับผมจะรู้สึกจะมาแล้วนะครับ มันขึ้นว่า succeed แล้วก็ you are ready to go นะครับ ผมจะต้องกดปุ่มนี้ทีนะครับที่ชื่อว่า run ปึ้ง พอกดคราวนี้แหละนะครับ เดี๋ยวมันจะโทษทีครับผมอาจจะต้องเลือกไฟล์ก่อนหรือเปล่า โอเค เลือกแล้วนะครับ แล้วก็มาที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดปุ่ม run นะครับ ก็มันก็จะเป็นหน้าแบบนี้ขึ้นมานะครับโดยส่วนตัวผมเนี่ย ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ผมชอบใช้ command line มากกว่ากับอีกตัวหนึ่งที่จะสอนก็คือตัวที่ชื่อว่า gomon นะครับ แต่ว่าอันนี้เผื่อว่าใครอยากจะ debug โดยปกติผมก็ debug โดยการ print log กับการใช้จินตนาการมากกว่าด้วยซ้ำแต่ว่าโอเคแหละนะครับ ก็สอนให้ดูแล้วกัน ก็อันนี้กำลังรอมันรันนะครับ ก็จะเห็นว่าผลลัพธ์มาละแน่นอนครับ เราสามารถ breakpoint ได้เพื่อทำการดูค่าได้นะครับ ผมจะลองประกาศตัวแปรง่ายๆมาสักตัวหนึ่งดูแล้วกันนะครับ จะได้ลองดูว่ามันได้ไหมก็ var นะครับ แล้วก็ msg string นะครับ โอเค เท่ากับ code mobile แล้วกันนะครับ โอเค คราวนี้ผมจะลองเปลี่ยนนะครับ ให้ตรงนี้พิมพ์นะครับเป็น เอ็ม เอส จี แทนนะครับ ก็โอเค ผมจะทำการกด breakpoint นะครับ ก็ breakpoint คือการกดตรงนี้ครับ ปึ้งนะครับเนี่ยกดเข้าไปแดงๆ คราวนี้ผมก็จะทำการ run and debug นะครับ เพื่อจะลองคาดหวังว่าบางทีเราต้องการจะ run ทีละบรรทัดก็ step by step ก็มันจะ breakpoint อย่างนี้ถูกปะผลลัพธ์มันไม่ขึ้นนะครับ ผมก็จะเลือกตัวนี้ครับ ที่เรียกว่า step over พอกดปุ๊บนะครับ มันก็จะวิ่งผ่านบรรทัดนี้ไป คราวนี้ผมเดาว่าผมน่าจะเอาเมาส์เนี่ยไปวาง hover อยู่บนตัวแปร เพื่อจะทำการเขาเรียก watch ดูค่าหรือดู value มัน ผมกดทีครับ มันน่าจะขึ้นมาละนะครับ อันนี้ก็คือการใช้เครื่องมือนะครับ ที่เป็นตัว run กับเจ้าตัว debugger นะครับ ซึ่งก็มีข้อดีนะครับเหมือนกันนะครับ ก็ในการ run นะครับ แต่จริงๆมันจะมีแบบหนึ่งครับ ก็ถ้าเกิดเราไม่ต้องการที่จะ debug เราต้องการที่จะพิมพ์ปุ๊บ แล้วก็มัน auto run นะครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ผมจะลองแชร์ในแบบอีกแบบนึงที่ผมถนัดแล้วกันนะครับ โอเคครับ ในคลิปนี้เท่านี้กันนะครับ สวัสดีครับ